คำควรคิด ชีวิตควรเปลี่ยน ทุกคนเคยผ่านการทำไม่เป็นมาก่อนทั้งนั้น แต่ที่ทำได้ เพราะได้ทำ ยิ่งทำมากจากยากก็เป็นง่าย ยากมาจากไม่คุ้นชิน ไม่ชินก็ไม่เชี่ยวชาญ ไม่เชี่ยวชาญแสดงว่าไม่มากพอ อย่าให้คำว่า ยากพรากคุณจากสิ่งที่ควรได้ในชีวิต ในโลกของความฝัน ฝันจะไม่มีวันเริ่มต้น จนกว่าคุณจะหลับ ในโลกของความจริง ฝันจะไม่มีวันเริ่มต้น จนกว่าคุณจะ ตื่น แล้วลุกขึ้นยืนก้าวเท้าออกไป วิ่งไล่ตามความฝัน